สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินของอร่อยจังหวัดอุบลราชธานี นะคะ ไปกันเลย
วันนี้เราจะพาทุกคนไปใช้เวลาครึ่งวันในอุบลราชธานีสำหรับคนเวลาน้อย โดยแนะนำโดยคนพื้นที่ ไปกลับปรายวันนี้นะคะ จะพาไปกินของอร่อยๆ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่ย่านเมืองเก่าของอุบล และแน่นอนว่ามาถึงย่านนี้จะพลาดร้านน้ำใบบัวบกกับเฉาก๊วย
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
อันนี้คือร้านประจำของเราเลย มากินเกิน 20 รอบแล้ว การันตีความอร่อย 1,000,000%ราคาก็ดีมากแก้วละ 25 บาท ทั้งน้ำใบบัวบกและเฉาก๊วย ราคาเท่ากันเลยถ้าใครอยากจะสั่งเป็นถุงกลับบ้าน เขาทำสดใหม่ทุกวันนะคะ เริ่มขายประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แต่ของหมดไวมาก โดยเฉพาะวันที่อากาศร้อนๆ บางวันบ่ายสามก็หมดแล้วด้วย แนะนำว่ามาประมาณบ่ายสองก็กำลังดี
บกหวานน้อยสองเฉาก๊วยหวานพอดี ไปลงเพจแล้ว
อันนี้คือทุกครั้งที่เราเข้าเมืองอุบลเนี่ย เราก็จะแวะซื้อทุกครั้งเลย คือเขาทำอร่อยมากแบบหวานกำลังดีเลย
ว่า มันเวลามันกินแล้วมันยาก
เป็น 100
ความหวานมีให้เลือก 3 ระดับ ไม่หวานเลย หวานน้อย และหวานปกติ สำหรับสาย healthy สั่งไม่หวาน สำหรับเราแนะนำว่าหวานน้อยมันกำลังจะพอดี ไม่หวานมากเกินไป พิกัดอยู่ย่านเมืองเก่าอุบลแถวโรงเรียนจีน หลังจากดื่มน้ำคลายร้อนเสร็จ เราก็แวะมาขับรถเล่นต่อแถวถนนคนเดินอุบลราชธานี หรือเรียกอีกชื่อว่าตลาดริมน้ำมูล ห่างจากตรงย่านเมืองเก่าอุบลไม่ไกลมาก ใกล้ๆกันนี่เอง ตรงนี้ตอนเย็นจะมีถนนคนเดินด้วยนะคะ เปิดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ประมาณ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ถนนเลียบแม่น้ำมูลเส้นนี้ เชื่อมตัวเมืองอุบลกับฝั่งวารินชำราบเข้าด้วยกัน เราสามารถขับชมวิวริมน้ำผ่านหมู่บ้าน และไปโผล่แถวเซ็นทรัลได้ก่อนจะยูเทิร์นกลับเข้าเมืองได้เลย ทางขับเข้าไปจะมีแคบลงบ้างนิดหน่อย แต่รถเก๋งก็ไปได้ นี่คือเราโผล่ออกมาแล้วนะ อันนี้มาลอดใต้สะพานในตัวเมืองแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะผ่านวงเวียนกำลังจะไปเที่ยวสถานที่ต่อไปนะคะ เป็นเริ่มหิวข้าวและต้องหาข้าวกินแล้วตอนเนี้ย ต่อไปเรากำลังจะพาไปกินปากหม้อเจ้าเด็ดเมืองอุบล สูตรเก่าแก่มากกว่า 50 ปี ขับผ่านวงเวียนและวนเข้าทางสุนีได้เลย หรือตรงไปที่มีทางบิ๊กซีนั่นเอง ร้านนี้อยู่ตรงข้ามอินเด็กซ์สาขาอุบล บนถนนชยางกูร ให้เรากลับรถตรงกองกำกับการของตำรวจทางหลวง สังเกตได้ว่าก่อนถึงที่กลับรถจะมี Index Living ก่อน ให้เราชะลอเข้าขวาแล้วกลับรถ กลับรถเสร็จให้ตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็ชิดซ้ายไว้ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือตรงกันข้ามกับ Index Living Mall เลย ร้านนี้มีชื่อว่าปากหม้อชายเดี่ยว เปิดขายมามากกว่า 10 ปีแล้ว แต่สูตรดั้งเดิมจริงๆเนี่ยอายุมากกว่า 50 ปีเลยนะ คนทำเป็นชาวเวียดนามแท้ๆ เป็นต้นตำรับของจริง ที่นี่คือสาขาที่ 2 ส่วนสาขาแรกอยู่ที่มุกดาหาร เมนูแนะนำคือปากหม้อหมูยอ แป้งนุ่มมาก กับปากหม้อแบบกรอบ หรือจะเรียกว่าข้าวเกรียบหมูยอก็ได้ ราคาน่ารัก
วันนี้จะมาตักน้ำจิ้มก่อนนะคะ
และอีกอย่างที่ชอบมากคือเราสามารถปรุงน้ำจิ้มเองได้เลย จะใส่พริกเยอะแค่ไหนก็ได้ ใส่น้ำเชื่อมเท่าไหร่ก็ได้ เลือกตามใครชอบ ใครชอบเผ็ดก็จัดไป
ส่วนอันนี้เป็นน้ำเชื่อม ส่วนแบบ
แต่แนะนำว่าอย่าตักเพลินนะ เพราะเผ็ดที่เนี่ย อุ้ย เพราะพริกที่เนี่ยเขาเผ็ดจริง เผ็ดจัดจ้านมาก ดูจากสีได้เลย พริกสีจัดจ้านมาก feel แบบได้ create น้ำจิ้มเองแบบ custom เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เขาทำกันสดๆต่อจานเลย เห็นแล้วหิวเลยแบบน่ากินมากจริงๆ
สูตรจริงๆประมาณ40 กว่าปีแล้ว40 50
ดูแล้วตัวแป้งเนี่ยมีความบางมากๆ หมูเนี่ยก็ไม่มัน หมูชิ้นกำลังพอดีเลย เข้ากันอย่างได้ลงตัว อันนี้จะเป็นปากหม้อหมูยอแบบนิ่ม อันนี้เป็น signature ที่มาแล้วจะต้องสั่งนะคะทุกคน นี่ข้างบนก็จะ top ด้วยหมูยอ ส่วนต่อไปเนี่ยเขากำลังทำก็จะเป็นแบบกรอบ ต่างกันตรงที่แบบกรอบเนี่ยก็คือจะใส่ข้าวเกรียบ คือเสียงแบบหั่นดังกรึบกรึบกรึบเลยทุกคนแบบมันกรอบมากจริง และอันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อแบบกรอบนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานอาหารกันก่อน แล้วจะมารีวิว react ให้ฟังว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง แนะนำว่าวิธีการกินให้ราดลงไปเลย ถ้าคนชอบแบบฉ่ำๆ หรือถ้าใครอยากจะได้รสสัมผัสก็คือตักเป็นคำๆแล้วก็ราดน้ำจิ้มเอา ก็จะได้ชิมทั้งแบบรสชาติ original จืดๆ แล้วก็แบบใส่น้ำจิ้มจะให้ feel ที่แตกต่างกัน แต่ส่วนตัวเนี่ยชอบแบบฉ่ำๆก็เลยราดลงไปหมดเลยนะคะ แป้งนุ่ม น้ำจิ้มกำลังดี กรอบนอกนุ่มใน กรุบกรอบเพลินๆ กินแล้วอยากเบิ้ลอีกจานเลย นี่ก็จะเป็นตัวแป้งนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะ นี่เราก็ราดน้ำจิ้มเข้าไปเพิ่มอีกนะ <laughs> ไม่พอ ละพูดมาขนาดนี้เดี๋ยวไปดูตอนที่เรากินกันจริงๆดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง react เป็นแบบไหน
ความ juicy อร่อย
อันนี้เป็นแบบกรอบ แล้วอันนี้คือตลกมากคือฉันพยายามจะแบบว่ารีวิวให้เห็นปากหม้อใช่ปะแต่ว่าฉันอะทำมันหล่นคือมันหล่นเองนะไม่ได้เตรียม เดี๋ยวไปดูกัน เอา แต่ว่ามันยังอร่อยอยู่นะว่าแต่ว่ามันยังอร่อยอยู่
หล่นเป๊ะเลย
ก็จบกันไปแล้วกับ Half Day Trip ของไปกับปายในวันนี้ ไว้รอบหน้าจะพาไปเที่ยวไหน หรือไปกินอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย